3
อาตมาภาพพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล เจ้าอาวาสวัดกระทิงขอเชิญศิษยานุศิษย์ กราบสรีระสังขารพระครูธรรมสรคุณท่านผู้เขียน ขันธสโร หรือที่ชาวบ้านขนานนามกันว่า เทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏ ผู้เป็นผู้เปิดตำนาน บุกเบิกเส้นทางแสวงบุญบนยอดเขาคิชฌกูฏ และกราบ พระอุปัชฌาย์อาจารย์พระครูรุ่งอินทสุวรรณโน ปฐม เจ้าวาดวัดกระทิง ปิดทองนมัสการ ปิดทองนมัสการ อะไรนมัสการอะไรวะเนี่ย งงเว้ย
รอยพุทธบาท
ปิดทองนมัสการ อะไร
เวสนียสถาน
สังเว
แล้วขออนุญาตครับขอปิดทองใหม่ครับผม
ปิด ได้ไหมเอาไว้ ไม่ไหวเลยตาไปตรงนั้น
เอาอ่านก่อน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใจเย็นครับ
ตาย
ตัวเล็กไปไหนนะ
สองตัวเท่าควายอ่ะ
20อ่ะ
พอลอง
ประมาณนั้นเลย
ต้องพิมพ์20อันนี้
ตรงขนาดนู่นแล้วนะ หลังนะ
โอเคครับผม งั้นเริ่มใหม่หมดเลยครับ
ทำไมหมดแล้ว
5 4 3ครับ
อาตมาภาพพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูลเจ้าอาวาสวัดกระทิงขอเชิญศิษยานุศิษย์กราบสรีระสังขารพระครูธรรมสรคุณท่านผู้เขียนขันธสโรหรือที่ชาวบ้านขนานนามท่านว่าเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเป็น ผู้เปิดตำนาน บุกเบิกเส้นทางแสวงบุญ บนยอดเขาคิชฌกูฏและกราบ พระอุปัชฌาย์อาจารย์พระครูรุ่งอินทสุวรรณโน ปฐมองค์ปฐมเจ้าวาดวัดกระทิงปิดทองนมัสการสังเวชนียสถานสี่ตำบล ประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน และก็เชิญร่วมบริจาคจตุปัจจัย ซื้อดินสมทบทุนเพื่อสร้างมณฑป ที่เก็บสรีระสังขาร ของพระครูธรรมสรคุณ หรือตำบลเขียนขันธสโรทางวัดได้เปิดโรงทานบริการอาหาร แด่ท่านผู้มีศรัทธา ที่จาริกแสวงบุญก่อนขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ ทุกท่านเมื่อ ทุกมื้อต่อเวลา 60 วันจึงขอเชิญท่านผู้ใจบุญร่วมบริจาค ข้าวสารและอาหารแห้งเพื่อสมทบทุนในโรงทานของวัดกระทิง และทางวัด มีคิวรถบริการรับส่งคณะผู้จาริกแสวงบุญ ปิดทองนมัสการรอยพุทธบาทโดย ร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนสร้างมณฑปสรีระสังขารท่านผู้เขียนตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2557 อาตมาภาพจึงขออนุโมทนาบุญกุศลกับญาติโยมทุกท่าน จงมีความสุขสำราญด้วยกันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร พอยังพอดู